สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานงองูสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ในครั้งนี้ก็มาพบกับคุณครูปรัชญากรอินวันนะครับครั้งนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับเราเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่เราจำได้หรือเปล่า อี พี หนึ่งถึง อี พี ที่สามเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทบทวนละกันทบทวนกันก่อนก่อนเรียน อี พี สี่เนาะ เราเรียนในเรื่องของหลักการดูแลรักษาเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าขาวผ้าสีเสื้อผ้าที่มีการเปื้อนเราดูแลอย่างไรบ้างผ้าที่เปื้อนเรามีการทำความสะอาดก่อนก่อนนำไปทำความสะอาดซักจริงทำความสะอาดโดยการอาจจะใช้น้ำในการเช็ดเช็ดเช็ดก่อนก็ได้หรือเสื้อผ้าที่เก็บรักษาเราต้องเก็บรักษาอย่างไรสัญลักษณ์ในเรื่องของเสื้อผ้ามีอะไรบ้างรูปเตารีดจุดสามจุดจุดสองจุดนะครับรูปบิดปั่นหมาดแล้วมีกากบาทคือห้ามบิดอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือสัญลักษณ์นะครับของเสื้อผ้านะแล้วก็หลักการดูแลมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างนี่เรียนมาหมดแล้วนะตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี ที่สามอ่ะเรามาดูซิว่า อี พี สี่ เราเรียนในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับในครั้งนี้นะอ่า อี พี สี่ เราขึ้นมาในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการดูแลเสื้อผ้านั่นเองนักเรียน อี พี สี่ วัสดุอุปกรณ์ในการดูแลเสื้อผ้ามีอะไรบ้างที่เราต้องเรียนรู้เรารู้อะไรไปเรียนรู้ร่วมกันครับ วัสดุอุปกรณ์ในการดูแลเสื้อผ้านะครับซึ่งมันมีหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสารซักฟอกไม่ว่าจะเป็นสารฟอกขาว สารปรับผ้านุ่มสารตกแต่งผ้าขาวสารตกแต่งให้ผ้าคงรูปแล้วก็สารที่ทำให้ผ้าเรียบหรือเขาเรียกว่าน้ำยารีดผ้าเรียบนั่นเองอ่าเห็นไหมสารซักฟอกขาวก็ได้แก่ผงซักฟอกที่เราเรียกกันนี่แหละนักเรียนนี่คืออุปกรณ์ในการดูแลนะ สารตกแต่งเสื้อผ้านะครับน้ำยาขจัดคราบต่างๆนะครับสารฟอกขาวนะครับฟอกขาวให้เสื้อผ้านะครับมีความขาวสะอาดพวกไฮเตอร์ที่เราเรียกติดปากกันนี่แหละนะครับต่อมาสารตกแต่งให้ผ้าคงรูปนะครับต่างนะครับแล้วก็น้ำยารีดผ้าเรียบนะนี่คือวัสดุอุปกรณ์ในการดูแลเสื้อผ้าของเรา ต่อมาเครื่องมือเมื่อกี้วัสดุแล้วนะต่อมาเครื่องมือประกอบด้วยอะไรบ้างกะละมังนะครับแปรงซักผ้าตะกร้าใส่เสื้อผ้าเครื่องซักผ้าเตารีดและขวดใส่น้ำยารีดผ้าเรียบนะ เครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้านะครับต่อนะมีอะไรบ้างหนึ่งที่รองรีดสองหมอนรองรีดนะครับสามไม้แขวนเสื้อสี่ก็คือที่หนีบผ้านี่ครับอุปกรณ์นะทั้งหมดเลย อ่าเนี่ยเรามาเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์กันแล้วนะครับดังนั้นเราต้องทราบว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างไรที่รองรีดนะครับเราก็อาจจะมีการนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวของเราเช่นเราตัวเล็กเราก็จะมีการทำให้ที่รองรีดเนี่ยเล็กลงได้จากการปรับที่รองรีดนะครับ สรุปจากการเรียนในวันนี้เรื่องวัสดุและอุปกรณ์ในการดูแลเสื้อผ้าที่รองรีดใช้ในการรีดผ้าไม้แขวนเสื้อทำให้เสื้อผ้าอยู่ทรงครับที่หนีบผ้าทำให้ตอนเราตากผ้าเนี่ยผ้าไม่ปลิวนะครับหมอนรองรีดทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยรีดได้เรียบมากขึ้นแล้วก็ ช่วยยืดอายุการใช้งานของที่รองรีดนะครับสำหรับหมอนรองรีดนะครับอ่านี่ก็คือคร่าวๆในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้าใครมีสงสัยไหมครับไม่มีเหมือนเดิมนะครับใครมีสงสัยนะครับคอมเมนต์ได้ด้านล่างเหมือนเดิมและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของครูปรัชญากรด้วยนะครับ วันนี้ อี พี ที่สี่นะก็จบไปแล้วนะครับพบกันใหม่ นะครับในในเป็นไง อี พี ต่อไปคือ อี พี อะไรครับ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสัปดาห์หน้าครั้งหน้า ครั้งนี้สัปดาห์นี้ ครูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ